สวัสดีครับ เพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ทางช่อง WEETECH SOUND นะครับ วันนี้ก็มาชมเครื่องเสียงระบบ วีเทค ซาวด์ and Light นะครับ เป็นเครื่องเสียงชุดเล็กๆ ก็มีใช้มิกเซอร์ของ Acto นะครับ ตัวเล็กนะครับ ระบบเสียงเอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะครับ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ power ของ VTech ทั้งหมดเลยนะครับ 2,000 วัตต์ 2 แท่น แล้วก็ 1,200 วัตต์ 1 แท่นนะครับ แล้วก็ตู้สูตร BV นะครับ 4 ใบ ใช้ดอกของ คาเน็กนะครับ แล้วก็เสียงกลางก็ใช้ 3 ใบแบบตั้งนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงชุดแขวนนะครับ ใช้เป็นชุดแบบตั้ง เป็นงานเล็กๆ งานขาวดำนะครับ งานเล็กๆ ชุดนี้ก็สามารถร้องคาราโอเกะหรือฟังเพลงแบบเบาๆ สบายๆ ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ทางช่อง VTech ด้วยนะ